ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา เที่ยวชมบริเวณลานพญานาคจังหวัดหนองคายนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็น รูปปั้นนะครับรูปปั้นพญานาคที่อยู่บริเวณลานพญานาคหนองคาย ซึ่งวันนี้คนก็มาเที่ยวชมเยอะพอสมควร นะครับ มีทั้งชาวต่างประเทศชาวไทย นะครับ ซึ่งบริเวณจุดนี้นะครับเป็นจุดที่อยู่บริเวณริมโขงของชาวจังหวัดหนองคาย นะครับ ซึ่งก็จะมี บริเวณใกล้กับ ตลาดท่าเสด็จนะครับ หรือตลาดอินโดจีนนะครับ ท่านไหนที่มาเที่ยวตลาดอินโดจีนก็แวะมาถ่ายภาพนะครับ ชื่นชมความสวยงามที่ชาวจังหวัดหนองคายได้ ร่วมกันนะครับ นำเสนอขึ้นมานะครับวันนี้ชาวต่างชาติก็มานะครับ นะครับ นี่ก็คือรูปปั้นนะครับ บริเวณลานพญานาค นะครับ ตามริมถนนเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเสาไฟ ซึ่งทำขึ้นมาก็จะเป็นโอ้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แต่ละต้น มีพญานาคที่อยู่บริเวณปลายเสานะครับ ปล่อยโคมไฟระย้อยลงมา
พี่ซิงสา
นะครับ อ่ะวันนี้ สังเกตว่าเด็กมาเยอะเลยนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเด็กครับ อ่า นะครับวันเด็ก สวยงามเลยทีเดียวนะครับ
พ่ออยากหรือซิงสา
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ